สวัสดีครับ PAi SGM ครับ ช่วงนี้ก็ ฝนตกเยอะแยะเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็แดดออกเปรี้ยงนะฮะ ฝนบ้างแดดบ้างนะครับ PAi SGM ก็จะพาขึ้นไปดูกองแลนแล้วกันนะ กองแลนปายแคนยอนนะ ขึ้นไปนะ ขี่จักรยานยนต์ไปนะขึ้นไปนะ ก็เข้าตรงไหนนะเข้าตรงบ้าน สบแพมนะครับ เมื่อ 3-4 วันที่แล้วนะครับ ถนนบ้านสบแพมก็มีหินถล่มนะ ดินสไลด์นะไม่สามารถใช้งานได้เมืองแปงนะครับตอนนี้เราขึ้นไปนะไปหาอะไรกินกันครับ ไปกองแลนนะครับไปปายแคนยอนนะ ขึ้นไปก็ถนนก็ประมาณนี้ ก็ขึ้นไปนะครับก็สามารถเอารถสกูตเตอร์ขึ้นมาได้นะครับสกูตเตอร์วิบากนะหรือว่ารถมีเกียร์ก็ขึ้นมาได้นะครับผมก็ดันเกียร์หนึ่งขึ้นมานะดันเกียร์หนึ่งขึ้นมานะครับปาย SGM นะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันก่อนเนาะ ห่อข้าวมาเรียบร้อยเมื่อกี้ไปซื้อหมูปิ้ง กับน้ำพริกนะ มาเรียบร้อยละหมูปิ้งน้ำพริกก็พาขึ้นมาเที่ยวกองแลนะปายแคนยอนนะบรรยากาศก็ ประมาณนี้นะแดดร้อนเปรี้ยงพอสมควรเมื่อกี้ฝนตกปล่อยๆนะครับ PAi SGM นะ3 กันยายน 2568 ผมไม่ได้ขึ้นมานี่นานนะฮะนานมากแล้วครับเพราะว่าขาผมหักนะ ขาผมหักก็ยังไม่สามารถที่จะขี่รถเข้าป่าเดินป่าได้นะ ก็เหมือนเดิมนะ เราเข้ามาเดี๋ยวผมให้ชมบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องกัน ถนนก็ประมาณนี้นะปาย SGM นะครับ เนี่ย ถนนก็ประมาณนี้นะครับแถวนี้ก็เป็นเขตอุตสาหกรรมนะครับเขตป่าบ้านสบแพมนะ เราก็ขึ้นมาตรงวัดบ้านสบแพมเลี้ยวซ้ายตรงแท้งน้ำนะก็ขึ้นมา ถนนก็ประมาณนี้นะครับ นะ ถนนประมาณนี้ครับ ค่อยๆขับไปนะเกียร์หนึ่งนะครับไป เราก็ไปข้างหน้ากันนะเดี๋ยวจะไปหาที่ทานข้าวก่อนผมเอา ผ้ายางกันฝนมาแล้วด้วยเนาะ ก็ห่อข้าวมาแล้วด้วยนะครับ ผ้ายางกันฝนห่อข้าวมาเรียบร้อยนะ ก็จะพาไปกินข้าวกันนะกินข้าวตอนนี้ก็บ่ายโมงเกือบบ่ายสองบ่ายสองนะหิวข้าวแล้วหิวมากเลยเมื่อกี้แวะซื้อข้าวเรียบร้อยแล้ว ถนนก็ประมาณนี้นะครับปาย SGM นะครับ ท่านที่มาเที่ยวปายก็ขึ้นมาได้เลยนะอาจจะเช่า ATV VTV อะไรนะ ATV ใช่ ATV ครับ หรือว่าสกูตเตอร์นะครับขับมอเตอร์ไซค์ดูปายนะครับ เมื่อวานก็พาไป กินติม ชิมแฟและน้ำตกนะครับ วันนี้ก็พามา เข้าป่านะไม่ไกลนะครับไม่ไกลเท่าไหร่นะก็ออกจากเมืองมาประมาณ 5-6 กิโลเมตรนะ ไม่ไกลเท่าไหร่เมืองป่าเมืองเขาเมืองดอยครับเมืองดอยก็ประมาณนี้ คนดอยอยู่กับดอยอยู่กับป่าอยู่กับเขานะ สบายใจปายไทยแลนด์นะ <laughs> PAi SGM ครับ ก็พาขึ้นมากองแลนนะครับ บรรยากาศก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ บดบ้างแดดบ้างฝนตกบ้างปล่อยปลายบ้าง ผมก็ดันเกียร์นะ ดันเกียร์1เกียร์2นะ ใช้เกียร์เยอะไม่ได้นะ เกียร์3เกียร์4ไม่ต้องใช้ที่ดอยปายนะครับ หาทางได้ใช้ยากมาก เกียร์3เกียร์4เลย เกียร์1เกียร์2เนี่ยใช้ประจำครับ ก็ขึ้นมา ถ้าแยกซ้ายก็ไปหมู่บ้านนะครับ เราไม่แยกซ้ายนะ เราไปขวานะ เราออกขวาฝั่งนี้นะ ไปขวาก็ไปปายแคนยอนนะ ขึ้นกองแลนนะ ก็จะหาที่กินข้าวนะห่อข้าวมาเรียบร้อยแล้ว ก็พาท่านผู้ชมมา ชมบรรยากาศแบบ ธรรมชาติธรรมชาตินะ ธรรมชาติยังไม่ได้ลงโทษ <laughs> ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีดินสไลด์ไฟฟ้าดับดินถล่มนะ ก็แถวนี้ก็ มาเที่ยวปายแคนยอนก็สังเกตนะ เวลาดินสไลด์ดินอะไรลงก็สังเกตด้วยนะครับ ซ้ายมือก็เป็นคาเฟ่เปิดใหม่นะครับ คาเฟ่นะยังไม่เปิดนะก็เข้ามา ก็มาชมบรรยากาศกันนะปาย SGM ครับ เข้ามาเที่ยวนะ หาอะไรกินนะ แดดเปรี้ยงๆเลยนะขับรถเที่ยวเล่นนะ ก็ชมบรรยากาศฝนปล่อยๆครับ เดี๋ยวจะถึงจุดกินข้าวเราจะนั่งกินข้าวกันก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวก็พาท่านผู้ชมนะ ดูไปแล้วกัน ใครอยากมาเที่ยวปายนะประจนปายนะครับ ปีนเขานะปั่นจักรยานเดินป่านะ แต่ว่าเดินป่าก็ต้อง มีคนนำนะครับ ต้องมีคนนำนะ ก็ต้องมีไกด์นะครับ มีไกด์ท้องถิ่นนำเที่ยวนะครับ รู้ว่าสถานที่ไหนปลอดภัยนะ สถานที่ไหนมีสัตว์ร้ายบ้างนะ ผมมาตรงนี้นะ ผมค่อยๆไปตาม มันจะมีรถอยู่ผมเปลี่ยนเกียร์กัน มันจะมีทางรถอยู่ครับเห็นไหม ผมเปลี่ยนเกียร์กับเกียร์หนึ่งนะ อันนี้ไปกับตามทางรถเนี่ยนะ ขึ้นไปนะ ไปครับไป let's go นะก็ S L ขึ้นฟ้านะ ค่อยๆไปนะ ใช้สองเท้าดันนะ ถ่ายมือเดียวนะค่อยๆขึ้นไปนะ โปรดใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ค่อยๆดันไปครับ ไม่ต้องรีบ <coughs> เรามาถึงจุดนี้ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศครับ ครับ อันนี้บริเวณปายแคนยอนนะครับ ป่าชุมชนบ้านสบแพมนะ เห็นไหมเราขึ้นมาจากตรงนี้เนี่ย เราตามเส้นนี้มานะ ฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งพระอาทิตย์ตกนะ ทางนี้เราจะไปปายแคนยอน นะปายแคนยอนเข้าไป เลยป่านี้ไปก็ถึงละปายแคนยอนนะครับ ที่มีดิน ภูเขาสูงสูงนะ โอ้ฝน <laughs> ผมเปียกแน่นอนครับไม่เป็นไรฮะ ผมเตรียมเครื่องมือเครื่องไม้มาแล้วนะเตรียมผ้ากันฝนมาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะอยู่ กับผ้ากันฝนแล้วแหละนะ ถ้าเปียกก็ไม่เป็นไรนะ ก็มาสัมผัสธรรมชาติเต็มที่ครับ ก็ดันเกียร์หนึ่งขึ้นไปครับ ดันเกียร์หนึ่งขึ้นไปนะครับผม บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละนะ เก็บบรรยากาศเลี้ยวๆมาฝากท่านนะ PAi SGM นะ คนป่าคนดอยครับก็ประมาณนี้นะเราขับมานะ บรรยากาศนะครับก็เป็นพื้นที่ป่าชุมชนมีเห็ดมีโน่นมีนี่นะ เห็นไหมฮะป่าชุมชนนะครับป่าชุมชนสบแพมนะ ก็เป็นบริเวณของปายแคนยอนนะครับหรือว่าแพะเมืองผีหรือว่ากองแลนอันเดียวกันนะฮะเห็นไหมบรรยากาศ ประมาณนี้แหละนะ ไปเราดันดอยกันไปต่อนะเกียร์หนึ่งครับ จะขึ้นไปก็พักบ้างหยุดบ้างนะแต่หิวข้าวมากเลยตอนนี้ <laughs> หิวข้าวมากเลย ต้องเอาขาลากไปนะเห็นไหมขาต้องลากไปฮะ ต้องเอาขาลากดินไปฮะ เพราะว่าพื้นค่อนข้างลื่นนะครับก้อนหินก็ก้อนใหญ่พอสมควรนะ เราค่อยๆไปนะฮะ เราจะหาที่ทำกินกัน <laughs> มองหาที่ทำกินครับมองหาที่กินข้าวก่อนนะ ก็ขับรถดันไปนะ ดันมาดันมา ก็ไม่นานครับ5 นาทีก็ถึงฮะถ้ามาเส้นนี้นะ จากบ้าน จากสบแพมนะจากสบแพม ดันขึ้นมาครับผมไปหาอะไรกินกัน รถเล่นนะครับเดินเที่ยงนะ เราก็เห็นนักท่องเที่ยวมาเดินท่องเที่ยวปายแคนยอนเราจอดรถตรงนี้แหละนะ ขออนุญาตเก็บข้าวเก็บของแล้วกันนะ เก็บข้าวเก็บของเดี๋ยวเราไปนั่ง กินข้าวกันหาที่กินข้าวเนาะ ผมมาอยู่ปายใหม่ๆผมก็มา ผูกเปนอนเล่นแบบตามสไตล์ผมนะ คนป่าคนดอยนะ ช่วงค่ำๆนี่ก็คนจะเต็มนะฮะแถวนี้นะ ตรงนี้นะแผ่นดินแตกนะครับ จุดชมวิวพระอาทิตย์ตกนะครับก็ลงมาเป็นหน้าผานะ เดี๋ยว ผมขออนุญาตนะ ให้ชมนะขออนุญาตเปลี่ยนเครื่องเสื้อผ้ากันขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเพื่อจะ หาที่ทำกิน <laughs> หาที่ทำกินสักครู่หนึ่งนะไป SGM แป๊บหนึ่งพามาถึงละนะก็เดี๋ยวหาที่เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนครัวก่อนนะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องตรงนี้แล้วกันนะ จะได้เห็นนะครับเดี๋ยวโอเคตั้งกล้องที่กิ่งไม้นี่เลย นะ โอเคได้ไหม ไม่ได้ฮะ เดี๋ยวเอากิ่งนี้แล้วกันนะ พอประมาณนี้นะ ตั้งกล้องได้ประมาณนี้นะเห็นไม่เห็นก็ไม่เป็นไรขออนุญาตวางกล้องก่อนแล้วกันนะ ตกหรือเปล่า <laughs> ผมกลัวตกมากเลย คนที่อยากมาเดินเขานะ เดินหน้าผาก็สามารถเข้ามาได้นะ เข้ามาเดินได้นะครับ เข้าฟรีนะครับ ก็เตรียม อุปกรณ์เตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียม อาหารการกินมาให้เรียบร้อยนะ ไม่มีร้านค้านะครับบนดอยไม่มีร้านค้านะ บนปายแคนยอนไม่มีร้านค้านะครับ ก็มีร้านค้าอยู่ข้างล่างนะครับ ก็ซื้อขึ้นมาด้วยละกัน ขยะก็เก็บลงไปด้วยนะ เตรียมถุงพลาสติกเก็บลงไปด้วยนะครับ ก็อย่าสร้างมลภาวะให้กับ สิ่งแวดล้อมนะ ผมนี่เสมอนะ ผมบอกเสมอว่าเวลาเรามาเที่ยวเนี่ยเก็บถุงขยะกลับบ้านท่านด้วยนะ ผมหาที่ตั้งกล้องยังไม่เจอฮะ <laughs> พยายามมากเลยฮะ ไม่รู้จะได้ตรงไหน ไม่ได้ครับตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยวลมพัดมาเดี๋ยว มันก็จะตกนะครับ ผมหาที่ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศสวยๆงามๆเนาะ โอเคผมเจอละ <laughs> น่าจะใต้โคนต้นไม้นี่แหละ ขออนุญาตนะครับ เจ้าป่าเจ้าเขานะ ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะ เราก็ <laughs> เดี๋ยวสิ ใต้โคนต้นไม้นี้ได้ โอเคได้ครับ ขออนุญาตวางตรงนี้นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะ เดี๋ยวขอแค่เก็บข้าวเก็บของก่อนแป๊บเดียวไม่นานครับไป SGM นะ
Orange light paints the horizon more beautiful than anyone. Pai Canyon in the evening, rainforest refreshing the heart. Pai Canyon, land of dreams, heaven on earth. Pai Canyon in the evening, beautiful and captivating. Keep the memories in my heart forever. Pai Canyon, land of dreams, heaven on earth. Pai Canyon, nature's creation so beautiful. I want to come back again to experience the beauty of Pai Canyon, which is magical. Good memories will stay in my heart. Pai Canyon, my paradise. Sunset, golden orange light paints the horizon more beautiful than anyone. Pai Canyon in the evening, rainforest refreshing the heart. Pai Canyon, land of dreams, heaven on earth. Pai Canyon, nature's creation so beautiful. Pai Canyon, land of dreams, heaven on earth, heaven on earth. Canyon, Hey Canyon, nature's creation so beautiful. I want to come back again to experience the beauty of Hay Canyon, which is magical. Good memories will stay in my heart. Hay Canyon, my paradise. As sun sets, golden light shines. Pai Canyon is beautiful, stretching far and wide. The wind blows gently, accompanied by the sound of leaves. Nature is grand, beautiful and captivating. Steep cliffs towering to the sky. The narrow path challenges you to go. To the walk, enjoy the view, green forest refreshing the heart. Sunset, golden orange light paints the horizon more beautiful than anyone. Hay Canyon in the evening, green forest refreshing the heart. Hey Canyon, land of dreams, heaven on earth. Hey Canyon in the evening, beautiful and captivating.
ก็ ขออนุญาตเจ้าป่าเจ้าเขานะลูกมาขอกินข้าวสักมื้อนะ เตรียมข้าวเตรียมของเตรียมน้ำเรียบร้อยนะ ผมไม่เดินไปนะผมไปหาที่กินข้าวนะครับกินอิ่มจะนอนสักตื่นนะ นอนสักตื่นแล้วค่อยพาเดินชมแล้วกันนะน่าจะเป็นคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้ก็ได้เนี่ยใบไม้ที่กันลมที่กันร้อนนะ อันนี้ใบพัดเวลาร้อนนะครับ ก็ชมปายแคนยอนไปนะครับ ผมไปหาหน้าที่นั่งกินข้าวก่อนเนาะ ก็ไป SGM ก็เจอกันคลิปสั้นๆนะ เวลาขึ้นมาก็พื้นค่อนข้างลื่นนะครับเห็นไหม เราต้องถอดรองเท้าเดินนะครับฝนตกแล้วก็ ลักษณะของปายแคนยอนเนี่ย มันก็จะมีก้อนหินเล็กๆนะบอลนะ บอล The Rocket of Ball นะเล็กๆนะทำให้มันลื่นได้ผมเห็นที่นั่งกินข้าวแล้วฮะเห็นไหม ผมนั่งกินข้าวตรงนั้นนะ แล้วก็ ขออนุญาตตัดคลิปออกแล้วกันนะครับผมขออนุญาตตัดคลิปแล้วเจอกันคลิปใหม่เนาะ ก็ไป SGM นะมาเที่ยวปายก็ อย่าลืมนะครับขึ้นมาเที่ยวปายได้เลยนะขึ้นมาเที่ยวปายแคนยอนนะครับปาย SGM นะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านผมเจอที่กินข้าวผมแล้วนะเดี๋ยวผมจะนั่งตรงนี้แหละนะ นั่งกินข้าวตรงนี้แหละ ก็ช่วงนี้อากาศมันร้อนฮะบรรยากาศปายแคนยอนก็ประมาณนี้นะ ร้อนๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมหาที่นั่งทำ ที่นั่งที่นอนผมอะนั่งตรงนี้แหละนะนั่งกินข้าวในป่านะ <laughs> เขาว่าอย่างนั้นนะเดี๋ยววางกระเป๋ากัน <coughs> นี่เราได้ที่กินข้าวแล้วครับนี่ข้าวในป่ากันไปนะครับ ก็ระหว่างนี้ ขออนุญาต เตรียมเนื้อเตรียมตัวเก็บข้าวเก็บของทำที่พักนะครับทำที่พักแล้วก็พักเดี๋ยวจะพักกินข้าวพักผ่อนนอนหลับที่นี่นะถ้าฝนตกก็คงจะต้องเปียกนะครับก็ไม่เป็นไรนะPAi SGM มาเที่ยวปายก็ไม่ต้องกลัวธรรมชาติอยู่ใต้ฟ้าทำไมกลัวทำไมถึงฝนเนาะก็PAi SGM ก็ขอให้ท่านมีความสุขนะตรงนั้นก็เป็น ที่ดูพระอาทิตย์ตกนะ เราไม่ไปนะยังไม่ไปตรงนั้นนะเป็นที่ดูพระอาทิตย์ตกนะครับเห็นไหมฮะตรงนี้นะ วิวพระอาทิตย์ตกที่สวยงามที่สุดนะครับตรงนี้วิวที่มีต้นสนต้นเล็กๆนี่นะขึ้นมานะครับอันนี้แผ่นดินแตกครับวิวนี้เป็นวิวแผ่นดินแตกนะครับ ก็ขึ้นมา ตรงนี้เป็นผาชันนะครับตรงนี้มีดินสไลด์ลงนะ เห็นไหมฮะดินสไลด์ลงก็สังเกตนะครับถ้ามันมี crack มันมีรอยแตกก็อย่าไปนั่งนะครับ อย่าไปนั่งท่านอาจจะลงไปตามภูเขาก็ได้ <laughs> ไหลลงลึดๆก็ได้ตรงนี้นะเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้นะ ก็ ระวังนะเวลามาก็ต้องเดินขอบรอบขอบเขาก็ต้องดูว่ามันมี crack ไหม crack ก็คือรอยแตกเล็กๆนะฮะ crack นะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเจอกันสั้นๆเนาะ ก็PAi SGM ขออนุญาตกินข้าวกินน้ำก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปPAi SGM เดินทางไปไหนขอมีความสุข สวัสดีครับ
Land of dreams, heaven on earth. Hey, canyon in the evening, beautiful and captivating. Keep the